นำเสนอโดย Man City Fan Thailand เป๊ปอวยนูเนสแข้งพรสวรรค์สูง ถึงเล่นได้หลายตำแหน่ง เป๊ป กวาร์ดิโอล่าออกโรงชื่นชมมาเธอุส นูเนสว่าเป็นแข้งสารพัดประโยชน์ที่มีคุณภาพหาได้ยาก นูเนสย้ายมาจากวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ด้วยค่าตัว ห้าสิบสาม ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ยังไม่ได้เดบิวต์ให้กับแมนซิตี้ กวาร์ดิโอล่ารู้สึกว่าดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสยังต้องปรับปรุงอีกมาก แต่เขาเชื่อว่าความสามารถรอบด้านของแข้งรายนี้จะทำให้เขาเป็นตัวเลือกที่สำคัญ เขาเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับได้ กองกลางตัวรุกก็ได้ หรือแม้กระทั่งฟูลแบ็กด้วยความแข็งแกร่งทั้งร่างกายของเขา กวาร์ดิโอล่ากล่าว ผมคิดว่าเขาต้องปรับปรุงในเรื่องสัมผัสบอลแรกและการตัดสินใจในบอลแรก ผมคิดว่ามันยังไม่แม่นยำพอ ลองดูเควินเป็นตัวอย่างสิ แต่พลังงานและคุณภาพของเขานั้นหาได้ยากมาก เขาจะเรียนรู้เพื่อปรับปรุงความแม่นยำมากขึ้น ที่วูฟช่วงหลังๆ เขาเล่นในตำแหน่งปีก เพราะงั้นเขาจึงเล่นได้หลายตำแหน่ง คุณภาพของเขาหาได้ยากนะ ซึ่งเขาสามารถเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งและไปต่ออีก สิบ สิบห้า หรือ ยี่สิบ เมตรด้วยซ้ำ เมื่อเวลาผ่านไป เขาจะเรียนรู้เรื่องความแม่นยำในเรื่องง่ายๆ มากขึ้น สัมผัสแรกและการออกบอลแรกด้วยวิธีการที่เขาฝึกซ้อมและไดนามิกที่มี เขาจะเข้าใจมันเอง และนี่ก็เป็นคำกล่าวของป๋าที่ออกมาบอกว่ามาเธอุส นูเนสนั้นคือแข้งพรสวรรค์สูงที่เราต้องจับตามอง กลับถิ่นเก่า มาริโอ บาโลเตลลี่ คัมแบ็กซบสโมสรแดนไก่งวง มาริโอ บาโลเตลลี่ หัวหอกจอมลีลาคนดัง หวนกลับไปค้าแข้งที่ตุรกีอีกครั้งกับอดานาเดเมียสปอร์ หลังจากที่เพิ่งแยกทางกับชิยงมาหมาดๆอดานาเดเมียสปอร์ สโมสรลูกหนังในศึกซูเปอร์ลีกตุรกี ประกาศเซ็นสัญญาคว้าตัวมาริโอ บาโลเตลลี่กองหน้าดาวดังชาวอิตาเลียนกลับมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการ เมื่อวันศุกร์ที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมา อดีตหัวหอกอินเตอร์มิลาน แมนเชสเตอร์ซิตี้ และลิเวอร์พูลวัย สามสิบสาม ปี คัมแบ็กสู่ถิ่นอดานาสเตเดียมแบบไร้ค่าตัว ในฐานะแข้งฟรีเอเจนต์หลังจากที่ตกลงยกเลิกสัญญากับซียง สโมสรดังในลีกสวิตเซอร์แลนด์สดๆร้อนๆ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ กันยายน ทั้งนี้บาโลเตลลี่จะรดประกาศเซ็นสัญญากับอดานาเดเมียสปอร์เป็นเวลา หนึ่ง ปี หรือจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ โดยมีออปชั่นสามารถขยายสัญญาเพิ่มอีก หนึ่ง ปี ถือว่าเป็นการคืนถิ่นเก่าสำหรับบาโลเตลลี่ เพราะเจ้าตัวเคยเล่นให้อดานาเดเมียสปอร์ ซึ่งปัจจุบันมีพาทริกไคเวิร์ตตำนานหัวหอกชาวดัชเป็นกุนซือช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง พร้อมกับฝากผลงานทำ สิบเก้า ประตูจากการลงเล่น สามสิบห้า นัด และนี่ก็เป็นอดีตหัวหอกเรือใบสีฟ้าที่หวนคำรบกลับไปซบสโมสรเก่าแดนไก่งวงมาริโอ บาโลเตลลี่ แล้วแฟนๆนะครับคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับหากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน